แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ามีกี่รายการที่ยังคงเหลือโอนอยู่ในเดือนนี้นะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดทุกคลิปนะคะ อีกหนึ่งรายการที่ยังเหลืออยู่สำหรับสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนกุมภาพันธ์นะคะว่าจ่ายอะไรบ้าง หนึ่งรายการที่ยังเหลืออยู่ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โดยจะโอนในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินหรือโอนเงินของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รอบครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อัปเดต สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด